What's your vision?
รีมาเสียหญ้าค่ะ เสียหญ้านี่แหละค่ะ รอบๆนี่แหละนะคะ สิสับหญ้านะคะ เกือบแตนตอดค่ะพี่น้อง เงยขึ้นมาเห็นพอดีเนาะค่ะเนาะ โอ้ เกือบเลยค่ะ เกือบได้เป็น เขาเรียกอะไรนะ เกือบได้เป็นลูกโป่งเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะแตน มึงไหนคะ กำปั่มเลย น้องเห็นบ่คะ นะคะ โอ้ ซูมกับบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นะคะ มันสิมีทหารนะคะ อ้อมฮังอยู่ค่ะเนี่ย ยืนอยู่ฮังอยู่ อยู่ทางซ้ายทางขวาเนาะค่ะ มึงไหน เหมือนเฝ้าอะค่ะ มึงไหน น้องเห็นบ่คะ เป็นมัวๆบ่ เป็นมัวๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะ เข้าใกล้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง รีซูมเอาค่ะ ซูมเอาค่ะพี่น้องค่ะ บ่ซูมเอามันกลัวมันตอดค่ะ เขาไปไกลกว่านี้ มันฝนมันตกห้ามแล้วมันสิฮ้ายเลยค่ะ โอ้ เกือบแล้วค่ะ เกือบ โชคดี โชคดี เกือบไปพังแบบว่าฮังมันเนาะค่ะเนาะ กำลังว่าสิเสียหญ้านะคะ สับหญ้าตรงนี้นะ เออ พี่น้อง เกือบเลยค่ะ เกือบเลย ขวัญมา ขวัญมาเนาะค่ะเนาะ เกือบตาโบกตาบวมเนาะค่ะเนาะ หลายแม่ไปแล้ว